ตื่นเช้ามาไหว้พระศาลตายายนะคะศาลพระพรหม เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ Let's go
Let's go โอเค
นี่ไงคะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ไหนคะ อ่านี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่น้ำหวานพามาดูนะคะ อ่าโอเคค่ะ อ่า ก็จะไปไหนกันต่ออุ้ยอุ้ย <laughs> อ่ะอันนี้
ศาลตายายค่ะ
ค่ะไหว้พระด้วยลูกไหว้พระด้วยสวัสดีค่ะ
ไปไหว้
ท่านกินอะไรบ้าง <laughs> อ่าพอแล้วลูกไป ไป อ่ามา มาเร็ว อ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นสวนหย่อมกันดีกว่าป่ะ เรามาออกมาเดินเล่นรับบรรยากาศ ตอนเช้านะคะ
ได้
มาทางนี้สิคะ น้องน้ำหวานมาทางนี้ลูก น้องหวานมาทางนี้ลูก มาทางนี้ลูก จะลูก อ่ะหนูเดินไปเดี๋ยวแม่แม่ถ่าย เดินตามถนนไป บรรยากาศรับ แสงแดดวิตามิน A B C Z นะคะ <laughs> มาเดินเล่นสวนหย่อมตอนเช้าๆนะคะ รับวิตามินจากแสงแดดค่ะโอ้โหเช้านี้ บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลย
เราเหมือนว่าวเลยเนี่ย
อ่าค่ะแล้วหนูไปเก็บอะไรมากินคะ ฮะ เก็บอะไรลูก ดอกเข็มโอ้โหใครพากินคะ อ่าแม่หนูพากินโอ้โห แม่หนูสะดุ้งเลยค่ะแม่หนูพากินนะคะ อืม
เราไปกินเราไปเด็ดแล้ว เราเก็บ
ก็ระวังระวังผึ้งนะคะระวัง ผึ้งด้วยเหรอ ก็ระวังผึ้งระวังมดนะคะ พอแล้วลูก อือหือ แม่โหนพากินนะคะ อันนี้ มันมีรสชาติยังไงมั้งคะ กินดอกเข็มอะค่ะ
มันมันหวานหวานนะคะ
มันหวานหวานเหรอคะ
มีน้ำหวาน
อืม มันมีน้ำหวานระวังผึ้งนะคะ หมดแน่ดอกเข็ม อันดาวันเอามาตรงนี้ทุก เอามาตรงนี้ค่ะ เอามาตรงนี้
เจ็บ นี่นะคะ
มามาแม่พา
โอ้ย
นี่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
แล้วหนูก็จะทำท่ากบ กบโยก
กระโดดท่ากบมีด้วยเหรอลูก วิ่งท่ากบอะลูก วิ่งอ่ะวิ่งออกกำลังกาย แต่หวานชอบเล่นดอกหญ้าเลย ดอกเต็มเลย
แม่คะดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบ
ไหนลูก
แต่แต่มันไม่มีดอกอัญชันนะคะ
หนูครับดอกกุหลาบ โอ้โหเก่งจังเลย <laughs> ดอกอัญชันก็อยู่ตรงนู้นน่ะลูก ตรงนู้นน่ะ
กับ Namwan Family ใหม่นะคะ
หนูครับดอกกุหลาบ
บ๊ายบาย